คนที่มีเลข1ครับเป็นเลขตัวสุดท้ายในบัตรประชาชนของคุณมาดูกันครับว่าพลังงานของตัวเลข1ในบัตรประชาชนของคุณนี้นะครับ กำลังบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะครับก็ผมขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับ ติดตามนะครับก่อนที่คุณจะไปรับฟังนะครับ message ถึงคุณ ต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ คนที่มีเลข1นะครับเป็นหมายเลขสุดท้ายในบัตรประชาชนของคุณนะครับต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าหมายเลขนี้บอกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจนะครับเป็น empath ครับหรือ คนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเองก็ดีนะครับคุณ ใช้ความรักในการนำทางคุณใช้ความสงบในการนำทางนะครับ หมายเลขนี้เนี่ยบอกว่าคุณมีความสามารถครับที่จะ healing ครับหรือแบ่งปัน ความรักเนี่ยให้กับผู้อื่นได้คุณมีจักระที่4ครับที่ทรงพลังมากๆนะครับก็คือจักระของความรัก คุณ สามารถที่จะให้อภัยผู้อื่นได้หรือให้อภัยตัวคุณเองได้นะครับหมายเลขหนึ่งนี้เนี่ยยังบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ คุณเป็นคนที่มีความรักอิสระไม่ได้ยึดติดนะครับหรือเป็นคนที่ปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ง่ายมันมีคำว่า attraction ครับหรือแรงดึงดูดเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นต้องบอกว่าคนที่มีหมายเลข1นะครับเป็นหมายเลขสุดท้ายในบัตรประชาชนของคุณเนี่ย ความรักของคุณความรู้สึกดีๆของคุณนะครับหรือ ทุกๆพลังงานที่คุณได้ส่งออกไปจากกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมต่างๆของคุณก็ตามมันจะเป็นกฎแรงดึงดูดครับที่ทำให้คุณดึงดูดกับ สถานการณ์ผู้คนครับหรือเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับคุณเข้ามายิ่งคุณแบ่งปันความรักออกไปครับ หรือส่งความรักความเห็นอกเห็นใจความเมตตาออกไปมากเท่าไหร่ตัวคุณนะครับจะยิ่งได้รับ สิ่งดีๆหรือโชคดีขึ้นมานะครับมากเท่านั้นเพราะว่ามันมีคำว่า blessing นะครับ ในไพ่ใบนี้ blessing อะครับคือการขอพรแน่นอนคุณขอพรอะไรออกไปกับจักรวาลนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามคุณจะได้รับต้องบอกว่าหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นหมายเลขที่เกี่ยวกับการกระทำเนาะผู้นำนะครับหรือการเริ่มต้นดังนั้นพลังงานของการเริ่มต้นของคุณเนี่ยนะครับที่คุณเริ่มต้นส่งออกไปยังจักรวาลสิ่งนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาหาคุณเหมือนกัน ต้องบอกว่าตัวคุณนะครับ ได้ คือคุณรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับมันมี message ของไพ่ที่ขึ้นว่า Solar Light Upgrade ครับ Solar Plexus Chakra Inner Fire แล้วก็ Will Power คือหมายเลขหนึ่งคุณเป็นคนที่ Independent นะครับ มีอิสระในตัวเองมีอิสระทางความคิดมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้และคุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณหมายเลขหนึ่งนี้บอกอะไรกับคุณได้บ้างนะครับเหมาะบอกว่าคุณ ได้รับการช่วยเหลือหรือเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามีคำว่า guidance ขึ้นมาหมายเลข33ถ้าคุณดูนะครับเป็นพระพิฆเนศแล้วก็มีเทพนะครับต่างๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ คุณดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลในรูปแบบพลังงานไหนก็ตามคุณดึงดูดเข้ามานะครับคุณนะครับเป็นคนที่โรแมนติก มีความรักถ้าคุณรักใครนะครับคุณรักจริงนะครับ แล้วก็ ชอบที่จะเซอร์ไพรส์นะครับคนรักหรือชอบแบ่งปันคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนชอบแบ่งปันนะครับชอบแบ่งปันบทเรียนของคุณบางคนอาจจะเป็นบทเรียนในเรื่องราวของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับดังนั้นถ้าใครเจอความรักที่มันไม่ได้สมหวังหรืออะไรต่างๆนั่นแสดงว่าให้คุณคิดไว้เลยครับว่ามันคือบททดสอบความรักที่คุณต้องเรียนรู้ความรัก แบบไม่มีเงื่อนไขหรือ unconditional love นั่นเองนะครับ หมายเลขหนึ่งนี้ยังบอกได้ว่าเมื่อคุณอยู่ในคลื่นของความสงบนะครับหรืออยู่ในคลื่นของความ peaceful ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้คุณ ได้รับข้อความหรือได้รับ message นะครับ ที่มันเป็นเสียงภายในของตัวคุณเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้น The Fool ขึ้นมาต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางก็ได้นะครับชอบความท้าทายคือไม่ได้ยึดติดหรือไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าชีวิตของคุณใครจะกำหนดแต่คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนที่กำหนดชีวิตของตัวคุณเอง เพราะว่าไพ่ใบนี้คือจักระที่3ครับ Solar Light Upgrade เนี่ยคือ ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณกำลังแบบ มีเป้าหมายหรือกำลังวางแผนนะครับหรือกำลังเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณอยู่มันเป็นจังหวะที่ดีกับคุณหมายเลขหนึ่งนี้มันบอกถึงการเริ่มต้นการเริ่มใหม่การทำแล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับในการทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับ หมายเลขหนึ่งนี้เนี่ยในเลขบัตรประชาชนของคุณกำลังบอกกับคุณว่าคุณมีพลังงานนะครับ โดยเนื้อแท้ของคุณโดยจิตวิญญาณของคุณคือความสงบ คือความสมัครสมานสามัคคีหรือการใช้ ความสมดุลทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันดูยุ่งเหยิงนะครับอะไรต่างๆก็ตามกลับมาสู่ความสงบครับกลับมาสู่โลกภายในของคุณแล้วก็ enjoy กับชีวิตผมรู้สึกว่าจริงๆพลังงานของหมายเลขหนึ่งเนี่ยในเลขบัตรประชาชนของคุณคือ ความสามารถในการอดทนรอนะครับในการขอพรหรือสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องรอให้ได้รออย่างสงบด้วยครับแล้วสิ่งต่างๆจักรวาลจะค่อยๆเปิดเผยมาให้คุณพลังงานนะครับในไพ่ใบแรกคือ compassion เนาะคือความเห็นอกเห็นใจนะครับดังนั้นพลังงานของความเมตตาพลังงานของความรักพลังงานของการยอมรับความจริงต่างๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณยอมรับคุณเข้าใจแล้วคุณเกิดความสงบได้คุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณจะโชคดีและจะได้ เร็วๆนี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้รับพรบางสิ่งบางอย่าง นะครับหมายเลขหนึ่งของคุณคือหมายเลขของความโชคดี และเมื่อคุณอยู่ในคลื่นกระแสของความโชคดี บอกตัวเองคุณเป็นคนโชคดี blessing เนี่ยคือการขอพรคุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยกฎแรงดึงดูดทำงานกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ให้คุณระมัดระวังเนาะระมัดระวังในที่นี้ก็คือดูความคิดของตัวคุณว่า เป็นความคิดในแง่ลบหรือในแง่บวกนะครับ หมายเลขหนึ่งนี้ยังบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าหมายเลขหนึ่งนี้ยังบอกกับคุณ ในเรื่องราวของ นักคิดนักพัฒนาริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ลองใช้ชีวิตในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีอิสระในแบบของตัวเองนะครับ แล้วก็ Six of Cups เนี่ยถ้าถามว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบนึกถึง อดีตหรือเรื่องราวในอดีตนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหมายเลขหนึ่งของคุณมันคือโอกาส คุณได้รับโอกาสต่างๆ จักรวาลยื่นโอกาสให้คุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสให้คุณนะครับ หรือบางคนเนี่ย เป็นการ เมื่อคุณมีความรู้สึกดีๆกับชีวิต ผมเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยในหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ และหลังจากนี้เนี่ยที่คุณมาเจอคลิปแล้วคุณปรับคลื่นความถี่ของคุณได้ดีมากๆเนี่ย สิ่งที่คุณขอไปนะครับ อะไรก็ตามที่คุณขอไปกับจักรวาล คุณจะได้รับครับ ประมาณนี้เลยหมายเลขหนึ่งนะครับ